มื้อนี้ว่าสิมา ถอดเสียบ มะเขือขาวเจ้าพระยา ใส่บักแข้ง ครบ14มื้อ เลยสิมาเปิดถุงว่ามันติดบ่ซั่นนี่ มาลองลุ้นกันเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ยอด 9ยอดมันสิติดจักยอด ดูครับพี่น้อง ว้าว ไม่ติด ยอดหนึ่งบ่ติดแล้ว ยอดที่สอง ยอดมันเนี่ยบักเขือขาวเจ้าพระยา ต้นมันคือต้นบักแข้ง เสียบบักเขือใส่บักแข้ง เสียบยอด ต้นนี้ น่าจะไม่ติด ไม่ติด ไม่แน่ แต่ต้นนี้ ถอดเมื่อเช้า ติด 1 2 3 3ติดหนึ่งแล้ว อันนี้ไม่ติด ดูแล้วมันดำ บ่ติดนะ
บ่ติดจักอันน่ะ
ติดอันเดียว โอ้เดี๋ยวไป
อันนี้อยู่
อันนี้ติดแล้วนี่
มันก็ติดแล้ว
ติดแล้ว ดูอันนี้ ต่อไปมันสิเป็นบักเขือได้แม่มัน
เออมันดีบักแข้งก็มีบ่งามบ่ มันเป็นเลย โอ้ก็มันเป็นบักนาว
เออแล้วสิเปิดเสียไปสองกิ่งมันสิติดบ่บักนาว ใส่สมบูรณ์ มันบ่ได้คัตเตอร์มาเว้ย คัตเตอร์มาปาดได้เลย ฮึบยอดนี่ติดไหม
อืม
ติดเสียอนุญาตบักแข้งแล้วนี่ รีดออก นี่บักเขือติด ติด อ๋ออันนี้คือสีเดียวสมอลเลย สต็อปไปก่อน โอ้ยเบรกไว้ ยอดมันแก่โพด มะเขือมันแก่ เขามีต้นพันธุ์ดี อันนี้ไม่ติดครับ เลี้ยงดวง นี้ไม่ติดครับ14 มือพอดี นี้ ติดป่ะ น่าจะติดอยู่เนาะแต่เสี่ยงอยู่ อาจจะบ่ติดแต่ว่าตัวนี้ ต้นยังไม่ติดเรามาเสียบใหม่ หาพันธุ์ หายอดดีๆมาใหม่ ตัวนี้ติดอยู่ โอ้ยรอดป่ะเนาะ โอ้ จาก9 1 1 2 3 4 4 ส่วน 9ประมาณ 30% คิดเป็นอัตราการติด อันนี้ติดแท้ๆตัวนี้ก็ติดแน่นอน อันนี้ไม่แน่ อันนี้ไม่แน่ เอา2 ส่วน 9เลย 9 2 18ประมาณ 20% นะ มาดูต้นมะนาว อันนี้เสียบบัก เสียบมะนาวใส่ส้มโอ ฝึกทำครับฝึกทำ โอ้เป็นยังไงวะ น่าจะติดอยู่นะ เขียวดี ฝึกทำสองกิ่ง อันนี้ก็น่าจะ 50-50 แต่อันนี้น่าจะติดกัน เนาะ สรุปผล นี้2/9อันนี้1/2มา ทีนี้มาดูต้นนี้ กี่นาทีละ
6 นาที
อันนี้คือเสียบยอดใส่ลำต้นนะครับ ครบวันที่14พอดี ตีกันเลย มาเบิ่งผลงานการเสียบยอดบักเขือใส่กิ่งบักแข้งนะครับบัดนี้ จากต้นพูนที่เฮาไปเฮ็ดนะครับ ได้ต้นส้มโอ ก็เอายอดติดแค่2ยอด เป็นเอายอดเสียบใส่ยอดยอดบักเขือเสียบใส่ยอดบักแข้ง แต่ว่าอันนี้เสียบยอดบักเขือใส่กิ่งบักแข้ง นะครับ ผลงานก็คือติดนะครับ1แล้ว2ครับนี่ก็ติดแล้วเขียวๆนะครับ3ติดแล้ว4ติดแล้ว5ติดแล้ว6ติดแล้ว7ติดแล้ว8ติดแล้ว ก็ มันมีกิ่งหนึ่งที่เป็นบักเขือ ข้างกบเนาะอาจจะเป็นจำบ่ได้ว่ากิ่งใดเนาะ เป็นกิ่งนี้เนาะข้างกบนะครับ1 2 3 4ติดหมดเลยอันนี้เกลือขาวเจ้าพระยา ก็ติดหมดนะครับนี่ติดเพิ่งแกะเมื่อกี้ นี่ยอดติดหมดแล้ว ก็เลยตัดกิ่ง บักแข้งตัดบักแข้งออกเลยนะครับให้ กิ่งบักแข้งเหลือแต่กิ่งบักเขือสินี่เบิ่งมืออื่น2 3 4มื้อนะ มันสิชูยอดขึ้นมานะครับเพราะว่าเราหดน้ำไปเรื่อยนะครับ หดน้ำทุกมื้อ นี่ครับผมตัดกิ่งมันออก เอากิ่งไปถิ่มไปพูนใต้ต้นบักเขียบ ฟังพุ่น ด้านนอกนะครับ หลุมนี่ก็ เมื่อวานปลูกพริกเนาะ พริกพันธุ์ดี หลุมนี้ก็สิมีละมุด ปลูกจาก เมล็ด ต้นบักแข้งที่เสียบยอดบักเขือ เนาะ แล้วก็ผักอีลำนะครับ ผักอีลำนี่ผักอันนี้ หนึ่งปลาแซ่บนะครับ ผู้ใดเคยกินบ่ เอามาจากสารคามในเม็ดมัน <laughs> ใส่เม็ดปลูกนะครับ พริกสีปลูกหลุมละหลายต้นเนาะ ก็ประมาณ10ต้นเนาะให้มันเป็นพุ่มขึ้นนะครับแล้วก็เฮ็ด แนวอ้อม พริกพันธุ์ดีนะครับพริกกะเหรี่ยงนะครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้มันเป็นหน่วยสิมาถ่ายเบิ่งอีกว่า เสียบบักเขือใส่บักแข้งมันสิเป็นหน่วยจังใดมันสิเป็นหน่วยบักแข้งหรือหน่วยบักเขือหรือสิเป็น จังใดคอยติดตามนะครับ หลุมนี้ก็ปลูกบักฮุ่งอันนี้ฮอลแลนด์ แล้วก็พริกแล้วก็ ทุกหลุมนะครับ ต้นละมุดทุกต้นจะปลูกพริกไว้หมดแล้ว นะครับพริกอันนี้ก็ปลูกพริก เนี่ยอะโวคาโด กิ่งพันละ200 บาท ปลูก จักปี2 ปีแล้วมียอดจังสิเอามาเสียบใส่พวกนี้ พวกนี้ปลูกจากเมล็ดนะครับ หน่วยยาวนะครับอะโวคาโดหน่วยยาวจากซื้อพันธุ์หยัง พริก นี่บักแข้งที่ตัดออกมาแล้วครับ มันบ่ดก ตัดออกมาถิ่มไว้นี่ เป็นปุ๋ย หอมนี่พริกนะครับพริก กะเรียงกะเรียงกะเรียงนะครับ นะภาพรวมทั่วไป พริกก็สิปลูกหลุมละ10 5ต้น7ต้น10ต้นให้มันเป็นพุ่มแบบนี้แล้วก็มัดขึ้น ให้มันร่วมกันไว้นะครับ พันธุ์นี่แหละโมที่ปลูก หลุมบัก ละมุด ทุกหลุม นี่ พันธุ์นี่ละ พันธุ์ดกๆนี่แหละครับ สิปลูกใต้ต้นละมุด ทุกต้น พันธุ์นี่แหละดกๆนี่แหละ ปลูกไว้ทุกต้นแล้วนี่ พริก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 นะครับ ลมนี่จะให้มีหลายๆอย่างนะ ทั้งละมุดทั้งพริก ทั้ง กะเพรา อะโวคาโด ปลูกจากเมล็ดปลูกพริก ปลูกพริกเต็มเลย สิเฮ็ดเป็นวงกลม <laughs> ให้มันพิงตัวนี้ละมัดใส่เลยอันนี้มาล้อม เสียวทางมะพร้าวเลยล่ะ จับเป็นศอก ไม้มาสักสักสักแล้วทางเผามัดไว้วงกลมให้มันอยู่ในคอกนะครับคิดว่าเนาะ วางแผนไว้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับ พริก พริก 2-3-4 เดือน ได้กิน มันหดน้ำหดน้ำ <laughs> นะครับเนาะสำนีก่อนเดี๋ยว เอาค่อยติดตามเบิ่งบัก แข้งกับบักเขือมันสิเป็นหน่วยบ่อยสัก2-3 เดือนบักพริกก็สิเป็นหน่วยบ่นะครับ ได้ทายเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเนาะ อันนี้ก็คือสวนหน้าบ้านนะครับบักเขียบ หน้าแล้ง เดี๋ยวหน้าฝนก็ได้กินนะครับกินบ่หวาดไหวบักเขียบ ปลูกกินนะครับเหลือก็แตก เหลือแจกก็ขาย นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้สักก่อนเด้อเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ทับทิมแดง